สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Cast Play Game กันอีกเช่นเคยนะ และวันนี้เราก็เข้าสู่เกม เอ้ย เกม Roblox ใน map Brookhaven อีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้เราจะปลอมตัวเป็นเด็กเปรตไปขโมยเงินบ้านคนอื่นกันนั่นเอง แล้วก็นี่แขกรับเชิญคนเดิมคนดี แนะนำตัว
เนตันคนเลวคนเดิม
กูบอกดีมึงบอกเลวอะไรเนี่ย
ไปเริ่มกันเลย
เดี๋ยวนะ เราจะไปบ้านอะไรกันดี ทุกคนนี่คือแหล่งกบดานของเรานะ นี่หน้าเจ๊ม่วง เอ้ยหน้าเจ๊ดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสำรวจแหล่งกบดานก่อน
ในกบดานสันดาน
โอ้ยเร็วๆเข้ามา
แรงน้อย เปิดประตูไม่ค่อยจะได้
ก็จะเป็นสีเขียวนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นจะเป็นการแนะนำตัวกลุ่มใหม่ก็คือกลุ่ม
ก็ต้อง สัตว์โลกน่ารัก
ตรงนี้แล้วทุกคนเราก็จะปิดม่านไว้นะ คืออันนี้เปิดม่าน อันนี้ปิดม่านนะทุกคน แล้วก็เตียงของเรามีสองเตียงนะ นอนได้สองคนมีเตียงเดียวนั่นแหละ อืม แล้วก็ถ้ามีคนมาเราก็สามารถแอบใต้โต๊ะ แอบในโต๊ะ แต่แอบข้างตู้ แอบในห้องน้ำ แอบใต้เตียง โอเคนะทุกคน
ไปไปดัก
เอ๊ะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะไปบ้านหลังไหน
เอาอุ้ยเจม่วงบีสอง
<laughs>
บ้านหลังที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดหรอ โอเค เดี๋ยวม่วง วี สอง
เจม่วง
เร็วเร็วเร็วขอล็อกด้วย
คนไทย
คนไทยอัพเป่า เก็บพิมพ์สิ
รอก่อนโอ้ยมีคนอยู่ปะเนี่ยโอเคกลับไปไม่มีคนอยู่อุ้ยนี่ไงนี่ไงบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังที่สิบแปด
เขายังไม่ได้สร้างเลยเรามาละ รับเลี้ยงหนูหน่อยค่ะ อีกแล้วมันเป็นเลขเจ็ดแบบนี้อีกแล้ว
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว
ค่ะ ให้หนูทำอะไรคะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่บ้านของใครสักคนหนึ่งที่ชื่อว่า
ร้องไห้
เขาพิมพ์อะไรบลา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 เออเอาล่ะทุกคนนะเราจะพิมพ์ว่าอ่า
มาอาบน้ำแต่งตัวเลยปะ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  เองเขาบอกว่าเองเขาบอกว่าอาบน้ำแต่งตัวได้เลย โอ๊ยนี่ก็ไม่ฟัง
ไม่ฉันกำลังพิมพ์พอดีอะโอ๊ยจะไปอาบก็เลย
อาบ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 น้ำอาบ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 น้ำทุกคนเราจะแปลงร่าง ภายในสามสองหนึ่ง นี่นะทุกคนนี่ นี่เป็นไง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 
อุ๊ยบ้า
<laughs> นี่ทุกคนชุดเมดของเรา
เอาเราคิดว่า
เราก็จะลอกเอาตังค์มันเอาเลยไหมอะ
อ๋ออันนั้นอ๋ออ๋ออ๋ออันนั้นอ๋อ
เดต้าไนตันเอาเลยไหม
อันนั้น
เอาตังค์เลยไหม
เดี๋ยวเราจะแปลงร่างนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปลงร่างมั่งอ่ะ หวัดดีฮะเรากลับมาแล้วกับพร้อมที่ชุดเมททำไมนะไม่รู้ต้องใส่นะว่าเดี๋ยวอีโตโน่บังคับ
<laughs>
ไปไปได้ละ
โอเคนะทุกคนเราไปทำงานกันเลย ถ้าจบวันนี้แล้วกูจะขโมยตังค์มันเองป้าไปแล้วแล้วแล้ว
ป้ากลับมาแล้ว
อ้าว ทุกคนเตรียมเตรียมของแป๊บเตรียมของ <laughs> ตอนที่ป้านอนอ่ะเราเอาวันนี้เลย ดีไหม
ใช่ดีเหรอ
เฮ้ยเรานี่มันชั่ว
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวปรับปรับเป็นอันนี้ก่อน
ขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้วะ ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เหยียบตรงจอนั้น นี่ไง ไงตู้เซฟ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เมื่อกี้เราไม่ต้องระเบิดเลยอ่ะเขาเปิดให้อ่ะ
เอาล่ะทุกคน
อีซือหมอ
ก็คิด ขึ้นไป
โอเคแล้วทุกคนแล้วว้าย กูตกใจนึกว่าป้ามา
ตอน
<laughs>
ตอนตอนเช้าเราจะเป็นเด็กดีตอนกลางคืนเราจะเป็นเด็ก
เลว
เปรต
เราจะไม่เรียกเขาว่าป้านะ นี่กูสูงกว่ากูสูงกว่า
สูงกว่าป้า ฮะ
นอนให้หน่อยจะไปซื้อของมาทำอาหาร ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณป้า
ไปนานๆนะไปนานๆนะสักเจ็ดชั่วโมงค่อยกลับมา
ไป นานๆนะคะ
มันเป็นตัวเล็ก ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะป้า
เอาอะไรมา เอา แอปเปิ้ล เลือดยุงค่ะ ชอบเค้กแมงกะพรุน
ดูก่อน เอาเขาชิ้นเดียวด้วยนะ
เอ็งรอป้าไปแล้วเราหนีเลยไหม
ชื่อป้าไปแล้วย้ายเซิร์ฟเลยไหมป้าไปแล้วย้ายเซิร์ฟเลยไหมสวัสดีค่ะ
เออ
กลับมาแล้วนะล่าสุดหลังนี้ ที่ <laughs> สวัสดีเจ็ดอีกแล้วนะเธอ ทุกคนคือเรา
รับเลี้ยงทุกเราหน่อย
จนมั้ง
มาอะไรหรอ
คนโตโน่จูบใครไม่รู้
เพลงอยากไปรับเลี้ยงหนู คือ รับเลี้ยงหนูหน่อย
คน เราเกลียดผมของโตโน่มากเลยมันเป็นสังคัง
<laughs> มึงสั่งคำมันจะขึ้นดีอ้ำ เองสั่งคังอ่ะมันจะเป็นเฉพาะผู้ชายแล้วมันจะขึ้นตรงอ้ำ
อะไรนะผมมัดมันที่มันเป็นผมอะไรนะที่ไม่ใช่สังคัง
เหา
ไม่ใช่ที่มันทำเป็นผมยุ่งๆอ่ะ สังกะตัง ใช่สังกะตัง
อ๋อ สังขตัง กูล่ะ กูละอีสัตว์
วิ่งกระจุกจะที่ตูดอ่ะ
กดอัดหน้า
อ่ะ ดิวะ เราจะเปลี่ยนชุดเลยไหมเปลี่ยนชุดเลยไหม
ฮ่าฮ่า เปลี่ยนตรงนี้แหละ อุ้ย ตกใจหมดเลย
อะไรตกอะไรก็แค่ก็แค่มันตัวใหญ่จะขี้เกียจปรับให้มันตัวเล็กอะไม่อยาก save ตัวเล็กอะ มาแล้วมาแล้ว ชื่อคุณคุณนะนาวา
ไหน เจดาวา
ทุก ทุกคนประเด็นนะคือเราเจอเหมือนเหมือนจะเป็นคนรู้จักอะที่ชื่อว่านาวาที่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันนะ เอาล่ะ โน่เอ็งนอนที่นี่โตโน่เธอนอนที่พื้นไปเลยแล้วเราจะนอนตรงนี้
ฉันเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวต้องเสียสละให้ฉันสิ อุ้ยได้ลิงด้วย
ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกอ้อ ขอบคุณครับ เริ่มปฏิบัติแผนเลยไหมตอนเย็น
เออ แต่เขาอยู่กันเยอะอะโอ้โหเธอเขาอยู่กันเยอะอะ กูต้องทำตัวให้เป็นเด็กมากกว่านี้ กูต้องทำตัวให้เป็นเด็กมากกว่านี้ อุ้ย ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัดแป๊บ หน้าหาย
นายบอกว่าจะเป็นเด็กไง
หน้าหายอ่ะ หน้าหาย
เราอยู่ข้างบนแล้วแล้วต่อมา เราจะทำว่าเราจะไปนอน แล้วเราก็ทำงาน ขโมยเงิน
โอ้ยโอ้ย น้อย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  เอ็งบ้านหลังเนี้ยหาตู้เซฟยากมากอะ
ฉันรู้แล้วนะว่าตู้เซฟอยู่ตรงนี้
อยู่ไหน
ทางเนี้ยไอ้ต้องแบบเอาเอาโซฟาทะลุเข้าไปไอ้ไอ้ถุงนอน
Boom I want you get my boom มือตากบ <laughs> เหมือนกบนอนอยู่อ่ะ เออเหมือนกบนอนจริงๆเลยอ่ะทุกคน แล้วคือตาถลนมาก ไหน อุ้ย <laughs> นอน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 
หลับอยู่แล้วไม่หายไป พี่ไม่ทันละเมอ
<laughs> ติดิมติดิม ติดิม ติดิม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  ไหนวะ ไหนไปด้วย
นอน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 ยังนอนสัญญาแกสัญญา
อือ
เย้กัน everything เนี่ย
ว่าเจ้าเนี่ยที่ทำให้เราได้บอยวินขับพอเจแล้วมันวินวินวินยันเรนขาเพชรขับปฏิทิมีตะตีน
เย้
โอเคนะทุกคนแล้ววันนี้เราก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบ ถ้าชอบยังถ้าถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ บอกเอ่อคอมเมนต์กันได้นะทุกคนแล้ววันนี้ก็เจอ เอฟ ซี คนหนึ่งด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะไปตัดแล้วก็ลงให้นะ บ๊ายบาย
รวย